สวัสดีครับกลับมากันอีกครั้งนะครับกับช่อง SukSomJai Channel นะครับคลิปนี้จะพามาเล่น Shopee Candy ด่านที่ 738 กัน ยากนะครับเล่นผ่านไป 2-3 รอบแล้วครับแต่ว่าลงเท่าไหร่ก็ลงไม่สำเร็จนะ เลยต้องมาเล่นให้ดูกันอีกทีนะครับผม 21น้ำแข็งกับ 40 สีชมพูนะครับแบบนี้ ไม่ต้องพูดกันเยอะแล้วครับจัดเลย
เหลือเชื่อ
เก็บหาไอเทมพิเศษไปก่อนนะครับ
ยอด สุดๆไปเลยอะ เลิศอะ ดีงาม สุดๆไปเลยอะ
ปลดปล่อยปลาน้อย
สุดๆไปเลยอะ
เหลือ9มุกนะครับกับ7สีชมพู กับอีก2น้ำแข็งเองนะ ก็ไม่เท่าไหร่
สุดๆไปเลยอะ
ผ่านด่านไปเลยดีกว่าครับเสียเวลา ง่ายนะครับด่านนี้ไม่ยากเลย
เลิศอะ
โอเคครับฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ